บายดีพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตามหับชมช่องสนีป่าพี่น้องพบพ่อกับช่องสนีป่าอีกแล้วสบายดี อยู่ในประเทศและต่างประเทศเนาะเมื่อนี้เขาก็สิว่ากินบักโม่พี่น้องสนีซื้อมา
สบายดีพี่น้อง
จักสิซุกบ่ซุกแหละพี่น้องเอ้ยสนีฮะก็เอามาเนาะฮะสิมาผ่าสุรสาวกินพี่น้องเพิ่นมา เพิ่นฮะก็มาแต่อัน มาแต่หมอเนาะพาลูกชายเพิ่นไปหาหมอพี่น้องฮะก็มา ไปนอนก็หลายคืนแล้วนะพี่น้อง
แล้วก็มาหอด แล้วก็มาหอดนี่
จะไปนอนหลายคืนแล้วเดี๋ยวซะ
นอนสี่คืน
ไปนอนสี่คืนพี่น้องหลังจากไปนอนสี่คืน เพิ่นเลยมาแว่เนาะเฮาก็สิพาโม่ให้เพิ่นกินนำ
อาเต้าหมักโมคือแดง
แดงเนาะเนาะพี่น้อง
ปฏิบัติไอบ่วะ
แดงใจวายเลย ก็สิตื่มในจักหน่อย <laughs> เนาะ ก็สิตื่มในจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ที่แรกนั่นย่ามันบ่สุก <coughs> บ่แล้วบ่สุกกับเจือเนาะ
กินก็กินหมักโมพี่น้อง
แม่น เอาละสาว
อยู่อันแถวโรงหมอแห่งมีแต่คนเป็นหวัด
แม่นเพราะเป็นหวัดเป็นไอหลายเลยพี่น้องสินี่ก็นึกว่าอยากบังโมอยากบังโม่พี่น้องเลยซื้อมา ซื้อมา บัดมาพ่อละสาวพอดีเนาะ พ่อละสาวพอดีก็เลยผ่าสุเพิ่นกินพี่น้อง อืม
แซ่บบ่
หวานหวาน แซ่บพี่น้องทั้งหวานพร้อม อันนี้เนี่ยเพิ่นหาก็เก็บมาเลย หาก็เก็บมาลง จากสวนพี่น้องเขาก็ซื้อเอาพอดี
หวานเนาะ
เพราะว่าเนาะอันนั่งหนวดเป็นไปบ่
อืม ไปตอนค่ำ ตาเวนตะวิน
อืม
เขายังอยู่เฮือนอยู่ว่าน
แล้วก็พาย
เพิ่นฮอดน้องเคียนแหละ
แล้วก็พาย
แล้วก็อีกกิ๊ก
เออ
โทรมาว่าฮอดน้องเคียนแหละ
อืม
เขายังอยู่เฮือน
อืม
หวานอะไร
ไปอยู่ห้องหมอกับแอนแล้วเนาะ ก็สี่เมื่อเนาะ
อืม
มันแออัดเนาะสำไปครึ่งเดือนไปแล้ว
เพื่อจีอันหอดขามหอดมือ
แม่น
วานมานอนหลีเฮือนวาน
มันก็บอกคืออยู่เรือนเขาเลยเนาะ
ใครแน่แล้วมานอนหลีเฮือนวัน
แม่นเดี๋ยวนี้ไอไอห่างแล้ว
อืม
อืม อากาศมันมาเย็นอีกเนาะระวังเด้อ หอม ใส่เสื้อกันหนาวให้ลายๆจากไปงานแต่งเนาะ งานแต่งลูกอาวนะคะก็มา ก็ตอนนี้ก็ที่บ่ายแล้วแหละพี่น้องเอ้ย น้องแก้มกินมาได้เด้อน้องแก้มเป็นหวัดเด้อ วายกินน้องแก้ม หวัดเป็นไอน้องเอ้ยอากาศเปลี่ยน เมื่อก่อนอากาศฮ้อนฮ้อน เมื่อนี่หนาวหนาวแต่แนวใด ลมก็แห้งแห้งเนาะ
อันมากินมังหมูบ่แม่นมาอย่างไรนำลูกชายมา ลูกชายมาตัดพื้นอยู่พุ
เพิ่นน้องยอดเนาะ น้องยอดนะหุ่นจักควมเลยพี่น้องเอ้ย
มาแต่ปากซองเว้นนั่นน้องยอด
เพิ่นเพิ่นมาแต่หาหมอ มาหาหมอแบบบ่เห็นนั่นบ่เห็นน้องยอดว่าน้องยอดไปใส่พี่น้อง มาหาตัดพื้นตามป่าตามโคกไปลงเตา
ก็เลยนำมาเบิ่งคือหอดพี่
เดี๋ยวอีกเดียวนี่กินเอง
จับนะแม่บุ๋ม
เจ้าก็ถอยหลัง
เอากามาแน่กามาแน่น้องกามา โอ้ตายงัว
ใหญ่จัดการเลย
เด็กๆกินบ่ได้พี่น้อง ว่าของหามเนาะเป็นว่าเป็นไอพี่น้องเอ้ยคนเป็นไข้เป็นหนาวหลาย
จะใส่ยาอะไรบ่จ๊ะ
อืม ใส่ร้ายแหล้ว
เล่งมันใหญ่
แม่
สี่หามื้อแล้วบ้านเห็นอันชวนหมักพริกพี่น้องเอ้ย มันจะไป
พี่น้องหมดจอมาเลยแล้วพี่น้อง มันจะยกสนี่แล้ว เขาไปเห็นมันอย่างเพียงแอร์เพียงแอร์
สี่หามื้อเลย
แม่เป็นหมา
ท่านเห็น
ลายเลยเนาะ
จะสุกแดงหุ่งอยู่ปะจ๊ะ
เอาเนาะ
ยัตนะบ่พ่อมันเด่น
น้ำจะบกละ
อืม
อืม เป็นปลูกบักพริกพี่น้องปลูกบักพริกเป็นน้ำสิเบิดเลย
จะพอแต่ละเก็บกินบ่จ๊ะ ยันน่ะเบิดป่า
ขนาดบ่เพียงพอมันก็เนาะมันก็บ่เป็นหมา
มันเพียงเอวหนึ่งน้ำ
อืม ไม่ใช่พ่อเลยค่ะ
จังว่า เขาเจ้าว่า ได้ลงไปเฮือนไปเขาเจ้าว่าถ้ามันเบิด
เออ
เต็มที่แล้วเฮ้ย
เนาะ ได้ไก่มันก็เปลืองไผ่นะ ได้
แต่ใส่ไปซื้อหยังอันนั้นเลย
แม่นค่าพื้นค่าไผ่พี่น้องเอ้ย
เสียหาสิบหกสิบพันเลย
แม่น
ไปผ่านก็เลยซื้อกูปีเนาะเออกูเดือนเนาะ
อืม เสียแพงนะพี่น้องเอ้ยบ้านบ้านนอกบ้านนาเนาะ ก็จะว่าแพงนะพี่น้องแต่ว่าเฮาเฮาบ่มีทางไปหาเงินเนาะ จักสิไปหาหยังพี่น้องบัดค่าพื้นค่าไฟก็เดือนเดือนต้องมาไม่เอาเสีย บัดนี้เงินเข้าบัดบ่มีพี่น้องมีแต่รายจ่าย ก็บ่มีแล้วเนาะพี่น้อง
ปฏิอัน สิบแปดสิบเก้ากับมาอะไร
คันว่า คันว่าเฮาไปขายของอยู่ตลาดตะลีก็ ขายบ่ได้พี่น้อง
การสอดมาวานกันยังได้แต่เซนเดียวนะ
อืม
การสอด บ่มีเงินเลยแค่เดียวฮะ
แม่แม่น้องดำเพิ่นเพิ่นว่าเรื่องเงินเรื่องคำพี่น้อง ใส่จ่ายหลายว่าซั่น มาแต่หาหมอมาแต่เอาลูกมาหาเอาลูกมาแต่โรงหมอพี่น้องพักฮอดมื้อนี้ว่าซั่น ปันแลนค่าพื้นค่าไผก็มาว่าซั่นโอ้ยว่าซั่น
หากันช็อตกันมา ขาไพ่กับทั้งแซ่บมันนี่แหละ
มาจบกับร้านองค์ หางกับบ่มีคือกันพี่น้อง ไปเติมเงินก็ยังสิบ่พอพี่น้องเอ้ย
เอากันแล้วสิช่วยกันเคลียร์ไพ่
บัตรเติมเงินยังบ่พอ บัตรเติมเงินกับมื้อละมื้อละสี่สิบบาท
เอาแม่ อยากถอยหลัง
มื้อนี้เฮากับพี่น้อง
อืม
รู้สิผ่าแล้วกับมีแต่กาพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้องอยู่ดีแพงเบิดสุขุสุคนสุหมอกสุบอน สบายดี